สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเต้จากช่อง MoonSainT นะครับ หลังจากที่มีเพื่อนๆ คอมเมนต์กันมาในหลายๆ คลิปว่าอยากให้ทำคลิปไกด์แปลภารกิจมือใหม่หรือว่าตัวของ Pinboard Mission เนี่ย วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าเพราะว่าผมจะต้องเอารายชื่อภารกิจเนี่ยมาจากตัวหน้าเว็บนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเพื่อนๆ ก็จะต้องไล่เทียบตัวชื่อภารกิจกับตัวภารกิจที่เพื่อนๆกำลังติดอยู่นะครับ โดยผมจะมาไล่แปลจากภารกิจในเฟสหนึ่งจนถึงเฟสแปดนะครับ โดยจะขอไล่จากซ้ายบนไปขวานะครับ และจะไล่จากบนลงมาล่างนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับภารกิจในเฟสหนึ่งเนี่ยจะมีดังนี้นะครับ อัปเกรดโอเปอเรเตอร์หนึ่งครั้ง อัปเกรดสกิลให้โอเปอเรเตอร์หนึ่งครั้ง เพิ่มตัวละครสาย Defender Vanguard Medic แล้วก็ Sniper อย่างละหนึ่งตัวเข้าสู่ทีมเดียวกัน ผ่านด่านโดยได้รับ สาม ดาว หนึ่งครั้ง โดยการได้รับ สาม ดาวเนี่ยคือจะต้องผ่านทุกด่านโดยที่ไม่มีศัตรูหลุดเข้าฐานมาเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ อัพเลเวลโอเปอเรเตอร์หนึ่งคนให้ถึงเลเวล ยี่สิบ มีเลเวล ไอ ดี ถึงเลเวล สอง ผ่านด่านฟาร์มทรัพยากรในระดับความยากหนึ่ง หนึ่งรอบนะครับ ใช้ Drill Plan ผ่านด่านใดก็ได้ ซึ่งไอ้เจ้า Drill Plan เนี่ยก็คือการใช้เป็นโหมดซ้อมนะครับ เลือกเล่นด่านที่ต้องการจะเข้าเล่นนะครับ โดยจะไม่เสียค่าสติในการลง แต่ว่าการผ่านด่านในโหมดซ้อมเนี่ยก็จะไม่ไม่นับ progress พวกการผ่านด่านแล้วก็ทรัพยากรเช่นกันนะครับทำการ Recruit Operator หนึ่งครั้งนะครับ โดยเมื่อทำครบทั้ง เก้า ภารกิจแล้วเนี่ยเราจะรับรางวัลเป็นตั๋วสุ่มหนึ่งใบนะครับ และจะขยับเข้าสู่เฟสที่สองนะสำหรับภารกิจในเฟสที่สองนะครับก็จะมีแก้ไขโปรไฟล์ผ่านแถบ Friends นะครับ และเลือกไปที่โปรไฟล์นะครับ โดยสามารถกดเลือกได้เลยว่าจะแก้อะไรนะครับ ตั้ง Support Unit หนึ่งคน โดยกดผ่านแถบ Friends นะครับ และเลือกไปที่ Support Unit นะ เพิ่มค่า Trust ให้ Operator หนึ่งคนให้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่า Trust เนี่ยจะสามารถเพิ่มได้จากการนำตัวละครเข้าทีม แล้วนำไปเล่นในด่านนะครับ โดยที่ตัวละครนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องลงไปในด่านด้วยนะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการนำ Operator นั้นเนี่ยไปทำงานในในฐานนะครับ ผ่านด่านเนื้อเรื่อง ศูนย์ขีดสิบเอ็ด หนึ่งครั้งนะครับ ผลิตบัตร อี เอ็กซ์ พี สีเขียวในโรงงานหนึ่งใบนะครับ เปลี่ยนชื่อทีมหนึ่งครั้ง โดยทำผ่านแถบ Squad นะครับ และจากนั้นกดไปที่ปุ่มคล้ายๆดินสอนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ผ่านด่านหนึ่งรอบโดยการกด auto นะครับ โดยเกมนี้เนี่ย auto มันจะมีโอกาสแตกได้อยู่นะ หากตัวละครที่เราใช้ในการผ่านด่านเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา เช่น เลเวลตัวละครเพิ่มขึ้น เลเวลสกิลเพิ่มขึ้น หรือตัวของสกิลของเรามี อาร์ เอ็น จี ภายในสกิล อย่างเช่นมีอัตราหลบหลีกอะไรอย่างเงี้ยครับ โอกาสที่จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดก็มีขึ้นได้นะครับ ส่งออเดอร์เงินโดยใช้แท่งทองหนึ่งรอบนะครับ อัพเลเวลสกิลใครก็ได้ให้ถึงเลเวลสามนะครับ โดยเมื่อทำครบทั้ง เก้า ภารกิจแล้วเราก็จะได้รางวัลเป็นตั๋วสุ่มหนึ่งใบ และจะขยับเข้าสู่เฟสที่สามนะครับ ภารกิจในเฟสที่สามเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับ กด take over การ auto ด่านหนึ่งรอบนะครับ ผ่านด่านฟาร์มทรัพยากรระดับสองเนี่ยหนึ่งรอบนะครับ ผ่านด่าน Annihilation หรือว่าด่านฟาร์มเพชรแดงเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับนำโอเปอเรเตอร์เข้าเป็นผู้ช่วยผ่านตัวของ Control Center และเลือก Base Assistant นะครับ เพิ่มเลเวลโอเปอเรเตอร์สามคนให้ถึงเลเวลยี่สิบ เพิ่มเลเวลโอเปอเรเตอร์หนึ่งคนให้ถึงเลเวลสี่สิบ ซื้อไอเทมหนึ่งชิ้นในร้านค้าตั๋วแดงนะครับ มีหอพักเลเวลหนึ่งอย่างน้อยๆหนึ่งห้อง มีห้อง craft ของอย่างน้อยๆเลเวลหนึ่งนะครับ โดยเมื่อทำครบทั้งเก้าภารกิจแล้วเนี่ย เราจะรับรางวัลเป็นตั๋วสุ่มหนึ่งใบ และจะขยับเข้าสู่เฟสที่สี่นะครับสำหรับเฟสที่สี่เนี่ย เพื่อนๆจะต้องผ่านด่านเนื้อเรื่อง หนึ่งขีดแปด ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่เห็นนะ โดยภารกิจในเฟสสี่ก็จะมีดังนี้นะ ปั้นโอเปอเรเตอร์หนึ่งคนขึ้น Elite หนึ่ง กดรับค่า Trust ในฐานหนึ่งคนนะครับ โดยการกดรับค่า Trust เนี่ยจำเป็นจะต้องนำโอเปอเรเตอร์เนี่ยไปทำงานทิ้งไว้ในฐานสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเมื่อเรากลับมาเนี่ยหรือว่าผ่านรีรีวันช่วงหกโมงเย็นมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถกดรับค่า Trust Operator ได้นะครับ มีโอเปอเรเตอร์หนึ่งคนขึ้น Potential สอง นะครับ โดยการเพิ่มค่า Potential หรือค่า Pot เนี่ยจำเป็นจะต้องเปิดได้ตัวละครนั้นๆซ้ำก่อน แล้วถึงจะได้เหรียญโทเค็นมา และจะทำการอัพค่า Potential ได้นะ อีกวิธีหนึ่งก็คือการซื้อโทเค็นมาจากมาจากร้านค้านะครับ โดยมันจะมีระดับของดาวอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปซื้อเลยนะครับ มันแพง craft ของจากห้องเวิร์กช็อปหนึ่งครั้งนะครับ อะไรก็ได้ ใช้ตั๋วเร่งการ recruit หนึ่งครั้งนะครับ โดยตั๋วเร่งเนี่ยจะเป็นตั๋วสีแดงๆนะครับ ซื้ออะไรก็ได้ในร้านค้าเครดิตหนึ่งอย่างนะครับ เพิ่มค่า Trust ตัวละครหนึ่งตัวถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีห้อง Reception Level หนึ่ง นะครับ ไปเยี่ยมฐานของเพื่อนหนึ่งครั้ง โดยจะสามารถทำได้โดยการกดผ่านแถบ Friend นะครับ และจากนั้นเลือกไปที่ Friends หรือว่าตัวของรายชื่อเพื่อนนะครับ แล้วค่อยกดไอคอนที่เป็นเหมือนกำแพงอันนี้นะครับ มันจะพาเราไปหาฐานของเพื่อนได้นะครับ โดยสำหรับใครที่ยังไม่มีเพื่อนในเกมนะครับ ก็สามารถแอดผมไว้ได้นะครับ โดยเดี๋ยวชื่อเนี่ยผมจะขึ้นไว้ที่กลางหน้าจอนะ โดยเมื่อทำครบทั้งเก้าภารกิจแล้วเนี่ย เราจะได้รับรางวัลเป็นตั๋วสุ่มหนึ่งใบ และจะขยับเข้าสู่เฟสที่ห้านะครับสำหรับเฟสที่ห้าเนี่ยเพื่อนๆจะเป็นต้องผ่านด่านเนื้อเรื่อง สองขีดแปด ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่เห็นนะสำหรับภารกิจในเฟสที่ห้าเนี่ยก็จะมีดังนี้นะ ปั้นโอเปอเรเตอร์ขึ้นระดับ Elite หนึ่ง สอง คนนะครับ อัพเลเวล skill ของใครก็ได้ให้ถึงเลเวลห้านะครับ โดยการอัพ skill ให้ถึงเลเวลห้าเนี่ยเพื่อนๆจะเป็นจะต้องทำตัวละครนั้นๆเนี่ยให้ขึ้นถึงระดับ Elite หนึ่งก่อนนะครับ เพิ่มค่า Trust ของใครก็ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่านด่านใดก็ได้ในระดับ Challenge หนึ่งรอบ โดยโหมด Challenge เนี่ยจะเปิดให้เล่นได้ก็ต่อเมื่อเราผ่านด่านระดับธรรมดา และได้สามดาวเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ ผ่านด่านฟาร์มทรัพยากรระดับสาม หนึ่งรอบนะครับ ส่งเบาะแสให้เพื่อนหนึ่ง หนึ่งใบนะครับ โดยการส่งเบาะแสให้เพื่อนเนี่ยจะได้จากการนำโอเปอเรเตอร์ของเรานะครับเข้าทำงานในห้อง Reception นะครับ แล้วจะได้ใบ เบาะแสมา จากนั้นให้กดรูปรูปมือทางด้านขวานะครับ แล้วค่อยเลือกใบเบาะแสที่ต้องการจะให้เพื่อนนะครับ แล้วค่อยเลือกไปที่ชื่อของเพื่อนนะ สะสมโอเปอเรเตอร์ให้ครบทีมทีมไหนก็ได้นะครับ โดยเราสามารถมาเช็คได้ว่ายังขาดใครนะครับ ผ่านตัวของ Archive นะครับ Network แล้วก็ Trust Overview นะครับ โดยแนะนำว่าให้ทำให้สะสมตัวละคร สาม ดาวนะครับ เพราะว่ามันเก็บได้ง่ายกว่าจากการสุ่ม Recruitment ไปเรื่อยๆ ตามแท็กนะครับ ได้รับ สองร้อย เครดิตจากร้านค้าเครดิตนะครับ สร้าง Concrete Building Material จาก Workshop หนึ่ง อันนะครับ โดยเมื่อทำครบทั้ง เก้า ภารกิจแล้วเนี่ย เราจะรับรางวัลเป็นบัตร อี เอ็กซ์ พี ระดับสูงสุด สิบ ใบ และจะขยับเข้าสู่เฟสที่ หก นะครับ โดยที่เฟส หก เนี่ยจำเป็นจะต้องผ่านด่านเนื้อเรื่อง สามขีดสี่ ให้ได้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆจะมองไม่เห็นสำหรับภารกิจในเฟส หก เนี่ยก็จะมีดังนี้นะครับทำค่าบรรยากาศของหอพักให้ถึง สามพัน นะครับ โดยการจะทำให้ถึงได้เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นจะต้องอัพหอพักให้ถึงเลเวล สาม ก่อนนะครับ เพื่อนๆถึงจะสามารถนำตัวของเฟอร์นิเจอร์มาลงเพื่อเพื่อเพิ่มค่าบรรยากาศให้กับหอพักได้นะ ตั้งค่า Support Unit สอง ตัว โดยการกดผ่านแถบ Friends นะครับ และเลือกไปที่ Support Unit นะ สะสมตัวละครให้ครบ สาม ทีม ก็เหมือนจากเฟส ห้า เลยนะ เพิ่มค่า port ให้กับตัวละคร หนึ่ง คนถึง port สี่ นะครับ เพิ่มค่า Trust ตัวละคร หนึ่ง ตัวให้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ผ่านด่านฟาร์มทรัพยากรความยากระดับ สี่ หนึ่ง รอบนะครับ สร้างบัตร อี เอ็กซ์ พี สีฟ้าในโรงงาน หนึ่ง ใบทำการส่งเบาะแส หนึ่ง ครั้งนะครับ โดยการส่งเบาะแสเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีเบาะแสให้ครบทั้ง เจ็ด ใบก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำการส่งเบาะแสได้นะ มีโรงงานไฟฟ้าเลเวล สอง อย่างน้อยๆหนึ่งห้องนะครับ โดยเมื่อทำครบทั้ง เก้า ภารกิจแล้วเนี่ยเราจะรับรางวัลเป็นตั๋วแดง สองร้อย ใบนะครับ และจะเข้าสู่เฟสที่ เจ็ด นะ โดยสำหรับเฟสที่ เจ็ด และ แปด เนี่ยเพื่อนๆจะเป็นต้องผ่านด่าน สี่ขีดสี่ ก่อนนะครับ ไม่งั้นจะมองไม่เห็นนะสำหรับเฟส เจ็ด เนี่ยจะมีภารกิจดังนี้นะ ใช้โดรนเร่งการทำงานในห้องเทรดเงิน หนึ่ง รอบนะครับ ปั้นโอเปอเรเตอร์ขึ้น Elite สอง หนึ่ง คน โดยโอเปอเรเตอร์ที่มีระดับดาว สาม หรือต่ำกว่าเนี่ยจะไม่สามารถขึ้นระดับ Elite สอง ได้นะจำเป็นจะต้องเป็นโอเปอเรเตอร์ระดับ สี่ ดาวขึ้นไป โดยผมแนะนำว่าให้ปั้นตัวละครระดับ สี่ ดาวนั่นแหละครับผม โดยตัวที่แนะนำจริงๆก็จะเป็นน้องเมอร์เทิลนั่นแหละครับ น้องธงอะนะ อัปเกรดสกิลโอเปอเรเตอร์ให้ขึ้นระดับ Master หนึ่ง โดยการจะขึ้นสกิลระดับ Master หนึ่ง ได้เนี่ยจำเป็นจะต้องทำโอเปอเรเตอร์ขึ้นระดับ Elite สอง ก่อน และตัวของ Level Skill เนี่ยจะต้องถึงระดับ Level เจ็ด แล้วเท่านั้นนะ เพิ่มค่า Trust ตัวละคร หนึ่ง ตัวให้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทำตัวละคร หนึ่ง ตัวให้ถึง potential หก หรือว่า max potential นะครับ ได้รับรางวัลทั้งหมดจากด่าน Annihilation ด่านไหนก็ได้นะครับ โดยการรับรางวัลทั้งหมดเนี่ยจำเป็นจะต้องกำจัดศัตรูให้ครบ สี่ร้อย ตัวก่อนนะครับ อัปเกรดห้อง Control Center ให้ถึง Level สี่ สร้างห้องฝึกสกิลอย่างน้อย Level หนึ่ง ทำค่าบรรยากาศหอพักให้ถึง สี่พัน อย่างน้อย หนึ่ง ห้องนะครับ โดยเมื่อทำครบทั้ง เก้า ภารกิจแล้วเนี่ยเราจะรับรางวัลเป็นเงิน สามหมื่น และเข้าสู่เฟสที่ แปด ซึ่งเป็นเฟสสุดท้ายนะครับ แล้วก็เฟสที่ แปด เฟสสุดท้ายเนี่ยก็จะมีภารกิจดังนี้นะครับทำค่าบรรยากาศหอพักโดยรวมของทุกห้องเนี่ยรวมกันให้ถึง ห้าพัน นะครับทำค่า Trust Operator หนึ่ง คนให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้รับ ห้าร้อย เครดิตจากร้านค้าเครดิตนะครับผ่านด่านฟาร์มทรัพยากรความยากระดับ ห้า หนึ่ง รอบ สร้างโรงงานไฟฟ้าเลเวล สาม อย่างน้อย หนึ่ง ห้อง มีเลเวล ไอ ดี ถึง สามสิบ มีโอเปอเรเตอร์อย่างน้อย แปด คนที่ขึ้นถึงระดับ Elite หนึ่ง ตั้ง Support Unit สาม คน อัปเกรด skill ขึ้น Master สอง นะครับ โดยเมื่อทำครบทั้ง เก้า ภารกิจแล้วเนี่ย เราจะได้รับรางวัลเป็นเท็กซัสร่าง Vanguard ห้า ดาวไปเลยฟรีๆ หนึ่งตัว โดยถ้าอยากรู้ว่าเท็กซัสนั้นน่าใช้งานไหมเนี่ย ก็สามารถดูได้ที่คลิปตัวละคร ห้า ดาวหน้าปั้นเลยนะครับ ในช่องผมทำคลิปไปแล้วนะ และนั่นก็คือทั้งหมดของข้อมูลภารกิจ Pinboard Mission สำหรับมือใหม่นะครับ ก็หวังว่ามันจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ โดยหากเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมตามอ่านแล้วก็ตามตอบอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับ หรือเพื่อนๆเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยสอบถามได้ตลอดเวลาเวลาที่ผมไลฟ์นะครับ โดยหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมไว้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ รวมถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องของผมนะ โดยคลิปเนี่ยจะลงทุกวันศุกร์นะครับ ส่วนไลฟ์เนี่ยถ้าสะดวกเมื่อไหร่ก็จะมาไลฟ์อยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนวันนี้ผมเต้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ